สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News นะครับ วันนี้วันที่ 23 ตุลาคม 2025 ครับ วันนี้เรามีข่าวใหญ่ที่ต้องมาคุยกันแบบเจาะลึกเลยครับ เรื่องที่ฮ่องกงเพิ่งอนุมัติ Spot ETF สำหรับเหรียญ Solana หรือ SOL อย่างเป็นทางการไป ใช่ครับ ถือว่าเป็นก้าวสำคัญมาก ๆ ของวงการ Altcoin เลยทีเดียว ก็น่าสนใจจริง ๆ นะครับว่า เอ๊ะ การอนุมัตินี้มันคืออะไร ทำไมต้องเป็น Solana แล้วมันจะส่งผลต่อภาพรวมตลาดคริปโตยังไงบ้าง เรามาดูกันครับ เริ่มกันที่ตัว Spot Solana ETF ก่อนเลยดีกว่า สิ่งสำคัญมาก ๆ คือคำว่า Spot นี่แหละครับ อันนี้คือ Spot ETF ตัวแรกเลยนะ ของฮ่องกงสำหรับ Solana ซึ่งมันหมายความว่ากองทุนนี้เนี่ยเขาจะเข้าไปซื้อเหรียญ SOL จริง ๆ มาถือครองเลย
ค่ะ ไม่ใช่แค่การเก็งกำไรผ่านพวกสัญญาอนุพันธ์
ถูกต้องครับทำให้นักลงทุนเนี่ยเข้าถึงราคา SOL ได้ง่ายขึ้นเยอะ ผ่านตลาดหุ้นปกติเลย ไม่ต้องกังวลเรื่องการจัดการ wallet หรือว่า private key อะไรพวกนี้เอง
อือฮึ
แต่ก็ยังได้ประโยชน์จากการเคลื่อนไหวของราคา SOL โดยตรงเต็ม
ใช่ค่ะ คือคำว่า spot เนี่ยสำคัญมากจริง ๆ อย่างที่บอกเลย การที่หน่วยงานกำกับดูแลเขายอมให้ออก Spot ETF เนี่ยนะคะ มันสะท้อนความเชื่อมั่น ความเชื่อมั่นในตัวสินทรัพย์ดิจิตอลนั้นๆน่ะมากกว่าแบบฟิวเจอร์สเยอะเลย ถ้าจะเปรียบเทียบนะคะ ก็เหมือนกับการที่เราซื้อทองคำแท่งจริง ๆ เก็บไว้ในตู้เซฟของกองทุนเลย
เข้าใจง่ายเลยครับ
ค่ะ เทียบกับการซื้อแค่สัญญาว่าจะซื้อทองในอนาคต มันเหมือนเป็นการสร้างสะพานที่แข็งแรงขึ้นนะ เชื่อมโลกการเงินแบบดั้งเดิมเข้ากับโลกคริปโต
ประเด็นเรื่องความเชื่อมั่นที่ว่าเนี่ยน่าสนใจมากครับ แต่มันก็มีคำถามต่อมาว่า แล้วท่ามกลาง altcoin เด่นๆ เยอะแยะเลยทำไมต้องเจาะจงเป็น Solana ล่ะครับ มีเหตุผลอะไรเบื้องหลังการตัดสินใจนี้บ้างครับ ถ้าลองดูจากปัจจัยต่างๆ ที่ตลาดเขาให้ความสนใจกัน ก็มีหลายอย่างประกอบกันนะ อย่างแรกเลยคือการฟื้นตัวที่บอกว่าค่อนข้างน่าทึ่งของ Solana หลังวิกฤต FTX
อืม ใช่ค่ะ อันนั้นชัดเจนมาก
มันแสดงถึงความแข็งแกร่งของเครือข่าย แล้วก็บวกกับประสิทธิภาพเรื่องความเร็ว และ Ecosystem ที่คึกคักมาก ๆ ทั้ง DeFi NFT หรือแม้แต่เหรียญมีมบน Solana ที่ก็มาแรงจริง
ค่ะ Ecosystem เขาใหญ่แล้วก็หัวยุ่งหัวยุ่งหัวยุ่นมาหัวยุ่งมากจริง
ๆ นอกจากนั้นสถาบันหลายแห่งก็เริ่มมองว่า Solana เป็นทางเลือกที่น่าสนใจนอกเหนือจาก Ethereum เพราะว่าเร็วกว่าแล้วก็ค่าธรรมเนียมถูกกว่าพอสมควร
ๆ ใช่ค่ะ ประเด็นเรื่องค่าแก๊สนี่เป็นจุดแข็งของเขาเลย
และที่สำคัญ ปริมาณการซื้อขายหรือ volume ของ SOL เนี่ยก็สูงติดอันดับต้นๆของโลกมาตลอด ปัจจัยเหล่านี้ผมว่าก็น่าจะมีส่วนในการพิจารณาไม่น้อย
และบทบาทของฮ่องกงเองก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะ คือหลังจากที่เขาอนุมัติ Spot Bitcoin กับ Ethereum ETF ไปแล้วเนี่ย การมาถึงของ Solana ETF ยิ่งตอกย้ำความพยายามของฮ่องกงในการก้าวขึ้นมาเป็นศูนย์กลางคริปโต ETF ของเอเชียเลยก็ว่าได้
ครับ เห็นทิศทางชัดเจนขึ้น
การอนุมัติ SOL ETF ทันนี้มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมาก ๆ ว่าฮ่องกงมองเห็นศักยภาพในตลาดคริปโตที่มันไปไกลกว่าแค่ Bitcoin กับ Ethereum แล้ว คือเหมือนกับว่าเขากำลังเปิดทางให้ Altcoin เนี่ยเข้ามาเป็นสินทรัพย์ลงทุนในกระแสหลักมากขึ้น ผ่านเครื่องมือที่นักลงทุน สถาบันและรายย่อยเขาคุ้นเคยกันดี
ครับ ก็คือ ETF นั่นเอง
ใช่ค่ะ นี่อาจจะเป็นการปูทางไปสู่ ETF สำหรับเหรียญอื่น ๆ ในอนาคตก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นXRP ADA DOT หรือถ้าเกิดว่ากระแสตอบรับมันดีมาก ๆ เนี่ย ใครจะไปรู้อาจจะมีอะไรที่แบบว่าเซอร์ไพรส์กว่านั้นตามมาอีกก็ได้
โอ้โห ก็น่าลุ้นเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ถ้าให้สรุปในเชิงกลยุทธ์นะคะ การอนุมัติครั้งนี้มีความหมายหลายชั้นเลย อย่างแรกคือ ETF เนี่ยทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมโลกการเงิน 2. การเป็น Spot ETF มันคือการให้การยอมรับและความเชื่อมั่นจริง ๆ 3. การเลือก Solana ก็สะท้อนมุมมองในตลาดที่ว่า Solana เป็นคู่แข่งสำคัญของ Ethereum ที่มีข้อมูลมี performance สนับสนุน
ครับ มีพื้นฐานรองรับ
ใช่ค่ะ และ 4 สิ่งที่เราต้องจับตาดูต่อก็คือ เหรียญไหนจะเป็นรายต่อไป และการตอบรับจากนักลงทุนสถาบันจริง ๆ จะเป็นยังไง และประเทศอื่น ๆ โดยเฉพาะในเอเชียด้วยกัน หรือแม้แต่สหรัฐเองจะเดินตามแนวทางนี้หรือเปล่า อันนี้น่าติดตามมากค่ะ
โอ้โห เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยครับ สรุปได้ว่าการอนุมัติ Spot Solana ETF ในฮ่องกงครั้งนี้เนี่ย เป็นเหมือนการเปิดศักราชใหม่ เปิดโอกาสให้ Altcoin ได้รับการยอมรับในตลาดทุนอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น มันแสดงให้เห็นว่าโลกการเงินดั้งเดิมกำลัง อ้าแขนรับ Web3 มากกว่าที่หลายคนอาจจะเคยคิดไว้
ค่ะ แล้วก็มีประเด็นที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะคะ คือการที่ Altcoin อย่าง Solana เนี่ย ถูกนำมาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์การลงทุนที่เข้าถึงง่ายอย่าง ETF มันจะกระตุ้นให้นักลงทุนต้องกลับมาประเมินศักยภาพของเหรียญอื่นๆ นอกเหนือจากแค่ Bitcoin และ Ethereum หรือเปล่า แล้วก็อาจจะต้องปรับพอร์ตการลงทุนของตัวเองกันใหม่หรือไม่ อันนี้เป็นคำถามที่น่าติดตามต่อไปค่ะ
ครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากจริง ๆ ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกมาก ๆ ครับ วันนี้ และสำหรับผู้ฟังทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Crypto News ของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และจะได้ไม่พลาดข่าวสารดี ๆ เกี่ยวกับโลกคริปโตกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ